สื่อญี่ปุ่นทึ่ง ไม่อยากจะเชื่อว่าคนไทยจะทำอะไรแบบนี้ได้ ถึงขนาดจองตั๋วบินข้ามประเทศเพื่อมาดูให้เห็นกับตา เรื่องราวจากท้องทุ่งนาไทยสู่เวทีโลก จากภูมิปัญญาชาวบ้านที่ทำให้คนทั่วโลกตื่นเต้น และคนไทยควรได้ดูสักครั้งในชีวิต เมื่อสารคดีฝีมือคนไทยอย่าง Duck Academy หรือชื่อภาษาไทยว่าโรงเรียนกินนอนสอนเป็ดได้กลายเป็นไวรัล หลังจากที่ได้มีชาวญี่ปุ่นได้โพสต์คลิปลงในสื่อโซเชียล ก็ทำให้คนญี่ปุ่นสนใจอย่างมากที่ได้เห็นเป็ดขึ้นรถไปอย่างเป็นระเบียบ และกลับมาอย่างพร้อมเพรียงเมื่อได้ยินเสียงนกหวีด ถึงกับมีประโยคที่ว่า เป่านกหวีดอย่างกับทหารเลย แล้วเป็ดจะรู้เรื่องอะไร มีแต่คนบ้าที่ทำอย่างนั้น จากคำถามนี้ก็ทำให้คนญี่ปุ่นสนใจว่า คุณลุงวัยเจ็ดสิบปีสามารถทำเรื่องแบบนี้ได้จริงๆหรือไม่ ถึงขนาดจัดทัวร์มาเพื่อชื่นชมน้องเป็ดเหล่านี้ด้วยตาของตัวเอง โดยสารคดีนี้เป็นการถ่ายทอดเรื่องราวของคุณลุงสมนึกชูศรี เกษตรกรเจ้าของฟาร์มเป็ดจากจังหวัดลพบุรีวัยเจ็ดสิบปี ที่มีความคิดต่อต้านการใช้สารเคมีในการทำนา เลยทำให้เรื่องนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจเพราะกลายเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมอาหารรวมถึงความปลอดภัยของผู้บริโภค คุณลุงสมนึกได้เลี้ยงเป็ดเพื่อลงไปกำจัดแมลงศัตรูพืชแทนการใช้ยาฆ่าแมลง โดยคุณลุงเลี้ยงเป็ดกว่า สามพัน ตัวหรือที่คนไทยเรียกกันว่าเป็ดไร่ทุ่ง และวิธีการเลี้ยงเป็ดของคุณลุงนั้นไม่เหมือนใคร เพราะได้ใช้นกหวีดมาช่วยดูแลเป็ดเพราะการฝึกเป็ด สามพัน ตัวนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย และใช้วิธีการฝึกที่คล้ายกับการที่ครูฝึกนักเรียนในโรงเรียน พอเป่านกหวีดปุ๊บเป็ดก็จะพากันวิ่งขึ้นรถแล้วไปลงที่นาข้าวเพื่อกินวัชพืชแมลงหรือศัตรูพืช พอเสร็จงานก็จะเป่านกหวีดอีกครั้งเหล่าเป็ดก็วิ่งกลับมาขึ้นรถกลับบ้าน และเป็ดทั้งหมดก็เป็นเป็ดตัวเมียที่สามารถออกไข่เพื่อเอาไปขายได้อีกทางทำให้มีเงินหมุนเวียนก่อนที่จะถึงฤดูเก็บเกี่ยว สารคดีไทยชิ้นนี้เป็นผลงานของบริษัทป่าใหญ่ครีเอชั่นเมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่นำออกไปฉายทั่วโลกและได้รับรางวัลมากมาย ทั้งฝั่งตะวันออกและตะวันตกทั้งยุโรปและเอเชียโดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่น และหลังจากที่คลิปนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีชาวต่างชาติเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เราจะไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันค่ะว่า แต่ละท่านจะมีความรู้สึกอย่างไรหลังจากที่ได้ดูสารคดีนี้ โดยในความคิดเห็นแรกได้บอกว่า ดูสารคดีจบแล้วต้องขอบอกเลยว่า นี่เป็นสารคดีที่มาตรฐานสูงกว่าสารคดีของญี่ปุ่นซะอีก และได้มีอีกท่านมากล่าวเสริมว่า หลังจากดูสารคดีนี้แล้วฉันว่ามันสนุกกว่าดูการ์ตูนดิสนีย์ที่ใช้ ซี จี ซะอีก ความคิดเห็นถัดไปค่ะ นี่เป็นวิธีการทำนาที่แสดงให้เห็นถึงความใจดีของคนไทย มันสุดยอดมากๆ พวกเป็ดขึ้นรถกันอย่างพร้อมเพรียง ออกไปที่นาตอนกลับก็ขึ้นรถกลับอย่างเป็นระเบียบพวกมันฉลาดมากๆ ท่านต่อมาค่ะ นี่มันเป็นสารคดีที่วิเศษมากๆ และฉันชอบตอนที่คุณลุงบอกว่า การฝึกสัตว์นั้นจะต้องอ่อนโยนกับพวกสัตว์ อย่าไปโกรธหรือดุพวกเขา เพราะสัตว์เหล่านี้ก็มีความรู้สึกเหมือนกัน และสัตว์พวกนั้นก็รับรู้ได้ ท่านต่อมาก็เป็นชาวญี่ปุ่นอีกเช่นกันค่ะที่ได้บอกว่า ฉันอยากจะให้เกษตรกรที่ญี่ปุ่นไม่ใช้สารเคมี แล้วหันมาใช้เป็ดแบบนี้บ้าง และความคิดเห็นต่อมาค่ะได้บอกว่า นี่มันเป็นเรื่องจริงหรอถ้ามันเป็นเรื่องจริงนี่สุดยอดไปเลยนะ ท่านต่อมาค่ะก็ได้บอกว่า มันสุโก้ยมากๆพวกเป็ดพากันขึ้นรถอย่างพร้อมเพรียงออกไปที่นาตอนกลับก็ขึ้นรถกลับอย่างเป็นระเบียบ พวกมันฉลาดมาก และความคิดเห็นต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่า ฉันตกใจมากๆที่คุณลุงสามารถที่จะควบคุมเป็ดจำนวนมากขนาดนี้ให้ขึ้นลงรถได้แบบในคลิปได้ และความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า ถ้าพวกเป็ดทำงานให้ก็ไม่ต้องใช้ยาที่มีอันตราย กองกำลังเป็ดนี้น่าทึ่งมากหลังจากนี้ก็คงจะเป็นยุคของพวกเป็ดแล้วสินะ และท่านต่อมา ก็ได้มาคอมเมนต์ไว้สั้นๆว่าฉันนับถือเหล่าสัตว์พวกนี้เลยสุดยอดมาก ความคิดเห็นต่อมาก็เป็นชาวญี่ปุ่นที่มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าบ้านฉันก็มี ที่ญี่ปุ่นก็มีนะคะ ท่านต่อมาค่ะได้บอกว่าเป็นอะไรที่ดีงามมาก มันดีงามมากที่สุดเลยจริงๆ และได้มีอีกท่านมาคอมเมนต์ไว้ว่า เป็นคลิปที่น่ารักมาก สุดยอดมากด้วยเป็นวิธีที่คาดไม่ถึงเลยเป็ดเป็นสัตว์ที่เคลื่อนไหวกันเป็นกลุ่ม ฉันไม่คิดว่าพวกมันจะทำแบบนี้ได้ เป็นกำลังใจให้คุณลุงนะคะ และท่านต่อมาได้บอกว่า รู้สึกเหมือนได้ดูเรื่องราวความรักที่ดีมากเรื่องหนึ่งเลย อีกท่านค่ะก็ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่า ฉันดูสารคดีเรื่องนี้จบแล้ว มันสนุกมากๆพวกเป็ดฉลาดแล้วก็น่ารักจริงๆ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือฉันชอบความมุ่งมั่นในการพยายามที่จะทำนาแบบปลอดสารพิษของคุณลุงมากๆความคิดเห็นถัดมาค่ะได้บอกว่า นี่มันน่ารักมากเกินไปแล้วที่เป็ดสามารถขึ้นรถไปที่นาแล้วก็ขึ้นรถกลับบ้านเหมือนเป็นกิจวัตรประจำวัน แล้วฉันก็รู้สึกดีมากๆเลยที่คุณลุงเลี้ยงเป็ดเป็นอย่างดี ท่านต่อมาค่ะก็ได้บอกว่าเป็นอะไรที่ดีมาก แล้วมันก็น่าตกใจมากๆด้วยในเวลาเดียวกัน ฉันรู้สึกถึงความรักที่คุณลุงมีต่อเป็ดของเขาเลย และความเห็นถัดมาค่ะได้บอกว่า ฉันอยากจะดูตอนจบด้วยว่าเป็ดพวกนี้จะถูกฆ่าหรือเปล่า ถ้าสุดท้ายถูกฆ่านี่ก็จะเศร้ามากเลยนะ ความคิดเห็นต่อมาก็ได้บอกว่า นี่คุณลุงแล้วก็ลูกอีก สามพัน ตัวของเขาสินะ และก็ได้มีอีกท่านมาตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า นี่คือความหมายของการอยู่ร่วมกันสินะ ฉันรู้สึกประทับใจจัง ส่วนท่านต่อมาก็ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ฉันอยากจะมอบรางวัลโนเบลให้เลยประทับใจมากๆและในความคิดเห็นสุดท้ายได้บอกว่า ถ้าฉันเกิดใหม่เป็นคนไทยได้ฉันอยากจะเลี้ยงเป็ดแบบคุณลุงบ้าง และทั้งหมดนี้ก็เป็นความรู้สึกของชาวต่างชาติเมื่อได้ดูคลิปสารคดีเป็ดไล่ทุ่งของไทย โดยสารคดี Duck Academy นี้ก็ได้คว้ารางวัลสารคดียอดเยี่ยม จากการทำเวิร์กช็อปในโครงการ Asian Side of the Dog ซึ่งเป็นตลาดซื้อขายสารคดีที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียอีกด้วย สารคดีนี้ทางทีมงานป่าใหญ่ครีเอชั่นได้ตั้งใจทำขึ้นเพื่อสะท้อนเรื่องราวของ Food Safety ที่กำลังเป็นปัญหาอยู่มากในประเทศไทยและทั่วโลก และยังมีผลงานสารคดีระดับประเทศเรื่องที่สองของทีมป่าใหญ่ครีเอชั่นเรื่อง The Hornbill Lady ที่ชนะการประกวดสารคดีนานาชาติ ในงานเทศกาลภาพยนตร์ที่ประเทศเกาหลีใต้ ที่เป็นเครื่องการันตีว่าผลงานสารคดีฝีมือคนไทยนั้นไม่แพ้ชาติใดในโลก นอกจากนั้นด้วยชื่อของบริษัทป่าใหญ่ครีเอชั่นยังเป็นเครื่องการันตีคุณภาพ ด้วยการสรรสร้างรายการในตำนานดีๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น ทุ่งแสงตะวัน คนเก่งหัวใจแกร่ง เกษตรไทยไอดอล รวมถึงหอมแผ่นดินซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบเรื่องราวของเหล่าเป็ด ถ่ายทอดออกมาในตอนชาวนาทรนงที่สนับสนุนโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และต่อมาป่าใหญ่ครีเอชั่นก็ได้ทำการพัฒนาเนื้อหาใหม่และส่งเข้าประกวดในชื่อ Duck Academy ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก่อนออกสู่โลกกว้างในปีต่อมา แล้วคว้ารางวัลและถูกนำไปฉายในหลากหลายประเทศ ซึ่งสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยเป็นอย่างมาก และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ